ทำไมนักกีฬาอาชีพที่ออกกำลังกายเองมาทั้งชีวิตแบบผมถึงยอมจ้างเทรนเนอร์ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายมาตลอดนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่นเป็นกีฬา BMX Flatland นะฮะ ซึ่งในตอนที่เริ่มเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีโค้ชนะครับ แต่ว่าตอนเริ่มเล่นเนี่ยก็คือจะเข้าไปหารุ่นพี่นะฮะที่เล่นมาก่อน ซึ่งรุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะแนะนำเรานะว่าต้องฝึกท่า basic เป็นท่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย และเราก็มีหน้าที่ฝึกตามที่เขาบอกนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มาตามดูเราฝึกนะ คือว่าเขาบอกให้เราฝึก เราฝึกได้แล้วก็ฝึกไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่ผมเล่นไปสักนานๆแล้วนะ ผมก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่า BMX Flatland เนี่ยต้องฝึกยังไงนะครับถึงจะได้ท่าใหม่ๆ หรือเป็นท่าที่แบบบางทีเราเล่นได้คนเดียวในประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครสอนได้นะฮะพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ฝึกเองมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนเนี่ยผมก็ฝึกเองโดยตลอดและยิ่งในยุคนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ฝึกตามอะไรแบบนี้นะฮะเรียกว่าช่วงหลังเนี่ยฝึกจักรยาน BMX Flatland เองจนแบบว่าช่วงหลังเนี่ยไปทัวร์แข่งตามที่ต่างๆนะเรียกว่ามีที่แข่งที่ไหนเนี่ยผมลงตลอดนะครับแล้วก็ฝึกเองจนตอนหลังเนี่ยก็ถึงขั้นแบบมารับงานโชว์เป็นอาชีพเสริมอะไรเงี้ยบ่อยเลยนะฮะคือสิ่งที่ผมมาจับทางได้ในการเล่น BMX Flatland นะฮะก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องมีเทรนเนอร์ก็ได้แต่ว่าเราอ่ะต้องอาศัยความเสมอต้นเสมอปลายในการออกมาซ้อมนะฮะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความเคยชินกับกีฬาที่เราเล่นนะครับหลังจากนั้นนะฮะเมื่อระยะเวลามันผ่านมาเนี่ยไลฟ์สไตล์ผมเริ่มเปลี่ยนนะครับผมก็เลยเริ่มมา weight training ที่บ้านเนี่ยฝึกเองแต่ว่าฝึกมา 5 ปีครับรู้สึกว่าการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างช้านะฮะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการปวดเข่านิดๆด้วยตอนนั้นก็เลยคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นเทรนเนอร์มากว่า 10 ปีแล้วเนี่ยก็เลยลองมาฝึกกับเพื่อนเขาดูนะฮะซึ่งครั้งแรกที่ผมมาฝึกนะครับก็คือนนท์เนี่ยเขาก็มีวิธีเช็คร่างกายของเรานะครับว่าร่างกายของเราอยู่ในระดับไหนนะฮะซึ่งนนท์เนี่ยบอกว่าผมเป็นคนที่ช่วงล่างแข็งแรงแต่ว่าช่วงบนเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะครับคือว่าเนี่ยอย่างเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทรนเนอร์ใช่ไหม เราจะรู้ไหมว่าเฮ้ยช่วงบนเราอ่อนแอไปเหรอวะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายเราก็ออกหมดนะไม่ว่าจะเป็นช่วงบนช่วงล่างอะไรอย่างนี้นะครับผมและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมมีอาการปวดเข่านิดๆนะครับซึ่งผมก็ได้ลองมาให้นนท์นะครับฝึกดูก็เป็นเรื่องของการ squat นะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดผม squat เองนะผมจะรู้สึกปวดที่ต้นขาเป็นหลักนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมมาฝึกกับเทรนเนอร์นะครับรู้สึกว่ามันตึงทั้งตัวเลยครับคือแม้ว่าผมจะพยายามออกกำลังกายตามในเน็ตนะครับผมเรียกว่าทำตามทุกอย่างที่เขาบอกอะแต่ว่าบางทีมันจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นการทิ้งน้ำหนักอะไรเล็กๆน้อยๆที่บางทีเนี่ยมันมองแทบไม่ออกนะครับในวิดีโอมันต้องให้เทรนเนอร์เนี่ยมาช่วยปรับท่าให้ถูกต้องนะครับซึ่งท่าที่ถูกต้องเนี่ยนอกจากจะทำให้เราไม่ปวดเข่านะฮะก็ยังทำให้การออกกำลังกายเนี่ยมัน powerful มากขึ้นด้วยทำให้เราประหยัดเวลาการออกกำลังกายมากขึ้นนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมได้มาฝึกกับเทรนเนอร์ครั้งแรกนะครับผมก็สามารถสรุปได้ดังนี้เลยนะครับว่าการที่มีเทรนเนอร์เนี่ย แม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะเขาจะอยู่กับผมตลอดเวลาที่ฝึกนะครับไม่ได้แบบมาอยู่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ไปหรือว่าอะไรอย่างนี้นะทุกครั้งที่ผมฝึกเนี่ยคือเขาอยู่กับผมตลอดซึ่งการที่เรามีเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์และดูแลเรานะครับ เขาเนี่ยสามารถถ่ายทอดประสบการณ์การออกกำลังกายของเขาที่มีมาอย่างยาวนาน และก็สิ่งที่เขาศึกษามาให้เราได้ในทันทีนะครับ เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เราสามารถพัฒนาไปได้เร็วมากนะครับผม คือเราไม่ต้องไปเสียเวลางมเองหรือว่าเริ่มต้นจากศูนย์อะไรอย่างนี้นะฮะ และนอกจากนี้นะครับเทรนเนอร์เนี่ยยังสามารถพาให้เราก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของเราไปได้ด้วยนะครับ คือแน่นอนนะครับการเล่นฟิตเนสเนี่ยมันต้องเล่นให้ปวดใช่ไหมเพื่อที่จะเหมือนเป็นการหลอกร่างกายเราอะให้สร้างกล้ามเนื้อใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยเขารู้วิธีทำให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนี้ไป โดยที่เราเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะฮะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราเล่นเองโดยที่เรายังไม่เคยปรึกษาเทรนเนอร์เลยที่ครั้งแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ไงว่าเราต้องเล่นให้หนักระดับไหนนะครับที่มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดไปในระดับที่แบบว่ากำลังพอดีและเหมาะสมกับของแต่ละคนได้ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนที่ผมฝึกแรกๆเนี่ยคือเฮ้ยเราฝึกช่วงบนน้อยไปหรือว่าช่วงล่างเราฝึกดีแล้วอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นไปนะฮะ คือเราไม่รู้ไงว่าอะไรคือสมดุลอะไรคือกำลังพอดี หลังจากนี้นะครับ ผมจะลองฝึกหนักกับเทรนเนอร์เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 1-3 เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามไว้ได้แล้วกันนะครับ มาดูว่าหลังจากที่ผมฝึกหนักเนี่ยในระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาของผมเนี่ยจะไปได้ถึงในระดับไหนกันครับผม